ราคะตัณหาตอนเสพก็เป็นสุขหลังเสพก็เป็นทุกข์มนุษย์ที่หลงไหลในกามก็เพราะหลงไหลในรูป ไม่เคยพิจารณารูปให้เห็นตามความเป็นจริงแท้ที่จริงแล้วรูปมันก็เป็นแค่เพียงธาตุเท่านั้นที่ดินน้ำลมไฟมันมาประชุมรวมกัน ตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่ก็เสพสุขจนหลงไหล แต่พอมันตายเป็นซากศพก็พากันรังเกียจไม่มีใครเอา มนุษย์เอ๋ยจะรู้ไหมหนอว่ารูปนี้มันไม่เที่ยง หากลอกหนังมันออกมันจะดูได้ไหม น้ำเลือดน้ำหนองเส้นเอ็นกระดูกมันมีที่ไหนบ้างที่น่าหลงไหล ความจริงมันซ่อนอยู่ในนั้นเห็นกันบ้างไหมหนอ